กลับมาพบกับ Galaxy AI League กันอีกครั้ง หลังจากที่ได้สร้างความสนุกกันไปแล้วใน EP 1 มาดูกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะในการแข่งขันครั้งนี้ ยังเหลืออีก 2 เกมสุดมัน ไปลุยกันเลย เกมที่ 3 Zoom Me If You Can ผู้เข้าแข่งขันต้องวิ่งบนทางเดินในน้ำเพื่อไปให้ถึงอีกฝั่ง แล้วใช้ Galaxy S24 Ultra ซูมดูภาพสัตว์จิ๋วที่อยู่ไกลออกไปถึง 25 เมตร แล้วตอบให้ได้ว่าเป็นภาพสัตว์อะไร ใครตอบได้ก่อนเป็นผู้ชนะ โดยเกมนี้จะแข่งแบบทัวร์นาเมนต์ ผู้ชนะรอบสุดท้ายรับไปเลย 2 คะแนน
ลาลอย เย้
พี่จะไม่ทำให้น้องแดนผิดหวัง
아, 맵네. 응. 찾아다. 이, 아, 그렇지.
คู่ที่ 1
ว่ายไปได้เลยขึ้นไปได้เลย พี่จองไปนู่นแล้ว ก็เล็กจะถึงแล้วอีกนิดเดียว
สี่เหลี่ยมเลยค่ะสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม
ไปแล้ว เอาเลยสู้สู้ เราพี่จองสู้สู้พี่จองสู้สู้พี่จอง ซูมไปเลยครับซูมไปที่พี่จูดี้ครับ
ยังเหรอ
พี่คันเลนสู้ พี่คันเลนขึ้นได้เลยครับปีนขึ้นมาเลย พี่จองตอบได้ไหม
ลิง
ลิง
ลิงใหญ่
ถูกต้องครับ
ว้าว
เย้
คู่ที่ 2
พี่จูดี้น้องแดนพร้อมไหมครับ3 2 1ไปไปไป ไป สู้สู้ เลย เลยสู้สู้ครับ เร็วเร็วเร็วพี่จูดี้เร็ว go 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 ฮึบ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 สู้สู้ทุกคนสู้สู้ ฮึบกระโดด ฮึบกระโดดได้ไหมได้ไหมฮึบไป น้องแดนเก่งมากพี่จูดี้เก่งมาก ค่อยกระดึบค่อยๆเร็วเร็วค่อยๆกระดึบค่อยๆกระดึบพี่จูดี้เร็วเร็ว ไกลแล้วไกลแล้วไกลแล้วไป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  มือถือ ได้ไหม น้องแดนไปแล้ว รูปอะไร ใครเห็นแล้วตอบได้ตอบเลยนะ
ไหนอะ
คืออะไร
แมวน้ำ
แมวน้ำ ถูกต้องครับ
น้องแดนสู้ไหมเกมต่อไปสู้ไหม
อยากชนะ
อยากชนะใช่ไหมโอเค
อยากชนะ
เกมต่อไปน้องแดนต้องชนะเราชนะ2คน
โอเค
โอเคสู้ๆๆเริ่ม
โอเคสู้
พี่จองต้องสู้ๆนะเพราะจูดี้เก่งมาก
รอบตัดสิน
3 2 1 ไป go go ลงรูไปเลยพี่จอง พี่จองว่ายจองว่ายมาขึ้นอันนี้ได้เลย อึ๊บอึ๊บขึ้นขึ้นเอ้ยสูสีครับสูสีแล้วพี่จองพี่จองขึ้นไหวไหม พี่จูดี้ลอยไปบินไปเลย พี่จองแล้วพี่จองแล้ว พี่จองเล็งนะ ปึ๊บ ปึ๊บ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 โอ้ยเฮ้ยได้อยู่ได้สูสีมากสูสีมาก แล้วพี่จองพี่จองพี่จองจูดี้พี่จอง จองแล้วครับไอ้คันแรก ไม่ได้ ทีถึงแล้วแล้วแล้ว ตัวอะไรครับ
สิงโต
เสือสิงโตสิงโต
ไม่ใช่ผิดครับส่องกันใหม่ผิดหมดเลย
อันนี้
หมา
ไม่ใช่ครับ
อังกฤษได้ไหมครับ camel camel
camel camel ถูกต้องครับ พี่จอง
มาเบบี
Desert.
พี่จองชนะแล้ว
โอ้
นั่งพักก่อนครับนั่งพัก
เดี๋ยวจูดี้ก็เก่งนะ
ทำไมเร็วมากนะ
จูดี้รู้ว่ามันคืออูฐมันคือ camel แต่จูดี้อ่ะแกล้งตอบ lion สิงโต
อ๋อใช่
เพราะว่าให้พี่จองชนะ
จริงเหรอ
จริงๆจูดี้รู้ว่าเป็นอูฐ
โอเคขอบคุณนะ
จริงๆจูดี้ไม่รู้ว่าเป็นอะไร
รู้แล้ว
จูดี้ไม่รู้
สองคนเก่ง
จริง
พี่จองพร้อมไหม
พร้อม
ถ้าพร้อมแล้วไปเจอกันเกมต่อไปเลยครับ
แดนด้วย
น้องแดนพร้อมไหม
เกมที่ 4 จระเข้ขึ้นบก ผู้เข้าแข่งขันทั้ง 4 จะต้องปีนขึ้นแพยาง แล้วอยู่รอให้ Galaxy S24 Ultra ถ่ายภาพให้ได้ ผู้ชนะของแต่ละรอบรับไปเลย รอบละ 2 คะแนน โดยผู้เข้าแข่งขันสามารถขัดขวางกันได้ ท่าที่ 1 ดอกไม้บานช่ำๆ
พร้อมแล้วไปกันได้เลยครับยังนะกล้องยังไม่มา เอาแล้วเอาแล้ว ยังนะกล้องยังไม่มานะ กล้องยังไม่มานะ ยังรอสัญญาณก่อนรอสัญญาณ รอสัญญาณนะครับสู้กันอยู่ มาแล้วครับมาแล้วครับเดี๋ยวแล้วมาแล้วมาแล้ว โอเคพี่คัลแลนได้นะครับ
ท่าที่ 2 ท่านักคิด
Round 2 3 2 1 ไปครับไป
ยังแย่งกันอยู่กล้องยังไม่มา
เราต้องยึดพื้นที่ให้ได้ ใช่มาแล้วมาแล้วกล้องมาแล้วทำท่าเราทำท่า
ได้
ยังไม่ได้ครับยังไม่ได้ต่อเวลาอีก15 วินะครับ มาแล้วครับเร็ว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 ทำท่าทำท่า ได้ครับ สำหรับรอบนี้ พี่คัลแลนและน้องแดนได้ไปทั้งคู่เลยครับคนละ2 คะแนน
ท่าที่ 3 Galaxy AI
รอบสุดท้ายของเราถ้าพร้อมกันแล้วก็ ยังมาแล้ว โอเค เราได้แล้วครับสำหรับรอบที่ 3 ขอเช็ครูปก่อนนะขอเช็ครูปเบื้องหลังหน่อยมัน
AI จริงหรือเปล่า ไม่ใช่ IA นะ AI จริงหรือเปล่า ขอดูขอ challenge ไม่ยอม
โอเคครับเราดูภาพช้ากันมาแล้ว
AI จริงหรือเปล่า
สรุปว่ารอบนี้ได้ทั้งพี่จองและคัลแลนครับ นะครับโอเคเรามาทวนคะแนนกันนิดนึงตอนนี้พี่จูดี้มีอยู่6คะแนนครับ
เย้
แล้วก็พี่จองได้ไป8คะแนน น้องแดนได้ไป5คะแนน ส่วนคนที่ได้เยอะที่สุดตอนนี้คือคัลแลนได้ไป9คะแนนครับผม แต่ว่า เราจะมีแต้มโบนัสพิเศษให้โดยที่เราจะดูจากจำนวน step ในการเดินโดยดูจาก Galaxy Watch ที่ทุกคนใส่อยู่นั่นนะครับ ใครได้จำนวน step เยอะที่สุดคนนั้นก็จะชนะไปเลยครับ ไปขออนุญาตทีมงานเข้าไปเช็คหน่อยนะครับ
พี่จอม 7,738
พี่จอง 7,738 ครับ
ของพี่คัลแลน 9,032
9,032
9,032 สำหรับคัลแลนนะครับน้องแดนของเรา
5,396
5,396 ครับน้องแดน ส่วนพี่จูดี้
แล้วให้แข่งมาทำไมทั้งวัน ทำไมไม่บอกแต่แรกว่าให้เดินจูดี้ 10,000 อยู่แล้วเห็นแล้ว 19,000 10,000
ขอเลยขอเพื่อน 5,300 เป๊ะ
พี่จูดี้ 5,300 เพราะฉะนั้นแล้วผู้ชนะก็คือ คัลแลน
โอเค
เดี๋ยวเราจะมีของรางวัลให้นะครับ อยู่ตรงนั้นไว้ก่อนอยู่ตรงนั้นไว้ก่อน
อะไร มีของขวัญ
ของรางวัล Surprise for you
โอ้
โอ้
ไปแล้ว
จริงๆของขวัญนี้ต้องเป็นของจูดี้
อะไรนะ
어 ตื่นเต้นมากครับ
ตื่นเต้นก็ไม่ต้องเปิด ตื่นเต้นมากก็ไม่ต้องเปิด 5 4 3 2 1 เย้
นี่อะไรพี่
หยิบออกมาหน่อย
หยิบออกมาโชว์หน่อย ได้อะไร
ตึงตึงตึงโอ้ไม่หมูกระทะ
ขอบคุณมากครับแล้ววันนี้เราจะไปกินหมูกระทะครับ
เย้ ด้วย
กระทะเยอะๆได้ครับขอบคุณครับ
ทุกคนไปกินด้วยกันเลย ทุกคน 50 คนไปกินด้วยกันเลย สุดท้ายนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ และขอบคุณซัมซุงมาก ๆ ค่ะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย Galaxy AI is here.
เมื่อมีผู้ชนะย่อมต้องมีผู้แพ้ แต่พวกเขาทั้ง 4 ก็ยังเป็นกำลังใจให้กันต่อไป
อยู่โอเคไหม
ส่วนใครอยากเห็นอะไรสนุกสนุกๆแบบนี้ หรืออยากให้ซัมซุงพาพวกเขาทั้ง 4 ไปทำอะไร ก็คอมเมนต์บอกกันมาได้เลย วันนี้ Galaxy AI League ลาไปก่อน สวัสดีครับ